สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูบอลนอนกินมารับฟังการวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมดูราคาบอลล่วงหน้ากันเป็นประจำทางช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับมีความเห็นต่างหรือคำแนะนำอื่นๆสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับขอเป็นภาษาที่สุภาพกันด้วยนะฮะวันนี้เข้าสู่วันศุกร์ที่ 21 เมษายนผมยกมาไม่เยอะนะครับแค่ 4 คู่เป็นคู่เปิดหัวก่อนเสาร์อาทิตย์นะฮะก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอไปสรุปผลในไลน์เมื่อวานกันก่อนนะครับในไลน์เมื่อวานให้เต็งไป 2 คู่แล้วก็สเต็ป1บินนะครับเต็งคู่แรกให้โรม่านะครับใน 90 นาทีสกอร์เกิดแค่2-1 โรม่าเป็นฝ่ายชนะกินครึ่งนะครับส่วนคู่ที่ 2 ผมให้สปอร์ติ้งลิสบอนในราคา safe ๆนะครับปอปอนะครับซึ่งก็ทำได้แค่เสมอยูเวนตุสใน 90 นาที1-1นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนตกรอบเราเสียครึ่งนะครับกินครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งส่วนในบินสเต็ปนะครับผมให้ไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นกับเวสต์แฮมนะครับซึ่งเข้าไป 2 ตัว อีกตัวหนึ่งผมก็ ดูความได้เปรียบว่าแมนยูได้เปรียบแต่ก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ก็จับแมนยูใส่ไปในสเต็ปนะครับซึ่งก็แพ้ให้กับเซบีย่าไป 3 เม็ดเลยนะ สเต็ปก็เข้าไป 2 ตัวตายไป 1 ตัวนะครับซึ่งทำให้บินนี้ไม่ได้แตกนะบางคนก็เอาไปแยกเต็งนะครับสนใจรับบินแบบนี้กันในทุกๆวันนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับหรือว่าลิงก์ไลน์ที่ผมแปะไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ คลิกแล้วก็สแกนหาผมได้เลยนะแจ้งเบอร์อะไรแล้วก็ ทีมงานก็จะติดว่าเป็นสมาชิกแล้วก็รอรับได้เลยทุกคืนนะครับสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามดูบอลนอนกินวี1 Facebook Page กันด้วยนะครับเราก็ไม่พูดทำเพลงอะไรเยอะนะก็มาวิเคราะห์กันใน4คู่กันก่อนแบบคร่าวๆนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับตอนนี้อาร์เซนอลรับความกดดันอย่างสูงเลยนะครับผลงานก็เป็นอย่าง 2 นัดหลังนะครับเสมอเวสต์แฮมกับทางลิเวอร์พูลไปนะครับเนื่องจากความกดดันนี้มันมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่คะแนนมานะครับวันนี้จะใช้ความกดดันนี้เป็นประโยชน์หรือว่าจะทำให้แย่ลงนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นงานเบากว่า 2 นัดที่แล้วนะครับก็คือมาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแถมได้เป็นเจ้าบ้านด้วยยังไงความได้เปรียบผมยังยกให้อาร์เซนอลนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องความกดดันของทีมเขานี่เองนะฮะ มาคู่ที่2นะครับเอาบวกกับสตุตการ์ดเป็นสายท้ายตารางในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแข่งกันในเวลา ตี 1:30นะถ้าดูจากทุกอย่างแล้วนะผมว่ามันก็พอๆกันนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูในส่วนข้อมูลอื่นๆกันด้วยนะฮะคู่ที่3เวโรนากับโบโลญญานะครับถ้าบอกในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าโบโลญญาโหดกว่าเวโรนานะครับแต่วันนี้เวโรนาเล่นในบ้านแล้วก็ รู้สึกว่าจะอยู่ท้ายตารางนะครับมีแรงกดดันหรือว่าแรงจูงใจที่จะต้องเก็บ3แต้มเพื่อจะมีอันดับคะแนนที่ดีแล้วก็หนีพ้นโซนอันตรายนะครับแต่ถามว่าจะโหดสู้โบโลญญาได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ คู่ที่4อองแซนะครับแล้วก็ อองแซมาเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับท้ายตารางบ๊วยเลยนะครับเล่นเป็นเจ้าบ้านแล้วก็มาเจอกับต้นตารางหรือว่าจ่าฝูงในลีกนี้โอ้โหชื่อชั้นนี่ก็ห่างกันเยอะเลยนะครับอันดับก็ห่างต้องบอกเลยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยดูมีความได้เปรียบสูงมากๆเลยนะครับแค่ได้มาเป็นทีมเยือนแข่งดึกเหมือนกันนะครับเวลา 2:00 นนะฮะก่อนอื่นเราไปดูว่าราคาเริ่มต่อมาเท่าไหร่แล้วก็จ่ายไปทางไหนนะครับ เรามาดูที่คู่แรกกันก่อนนะฮะอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้อาร์เซนอลเริ่มมาต่อเพดานที่ 1.752 2.25 2.5 เลยนะครับนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลชนะ 1 ลูกไม่ได้ต้องชนะอย่างน้อย 2 ลูกขึ้นไปนะครับเพื่อเจ้าหรือว่ากินนะฮะ อย่างน้อยก็สัก 3-0 นะจะทำได้หรือเปล่านะครับบวกกับแรงกดดันอาร์เซนอลในตอนนี้ มันก็อาจจะทำให้เป๋ๆกันก็ได้นะครับอย่างที่เห็น2นัดล่าสุดอาร์เซนอลเป๋เป็นเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าฟอร์มจะแรงต่อเนื่องนะ ราคานี้ก็ต้องเป็นห่วงอาร์เซนอลนิดนึงนะครับว่าจะถึง 3 เม็ดหรือเปล่านะฮะราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสูงมากๆตั้งแต่ 2.75 3 3 กว่าเลยนะครับอย่างน้อยต้องยิงรวมกันถึง 4 ลูกนะครับคู่นี้นะถ้าใครไม่มั่นใจเต็งผมแนะนำไปเล่นที่สูงก่อนนะครับสูงแรกนี้เปิดมา 1 กว่าเลยนะครับอย่างน้อยต้องยิง 2 ลูกในครึ่งแรกนะครับราคาจ่ายตอนนี้มันพาไปต่ำครึ่งแรกอยู่ผมก็ยังไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลต้องงัดสกอร์หรือว่าทำสกอร์ให้ห่างไปก่อนนะครับการเล่นสูงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คู่นี้ก็ หวังว่าอาร์เซนอลจะชนะ 3 ลูกขึ้นไปนะครับถ้าใครเชียร์อาร์เซนอลอยู่นะราคาอาจจะมาดูสายนิดนึงนะครับไม่ได้จ่ายไปทางไหนเห็นแค่ราคาเริ่มต้นว่าใครต่อมาเท่าไหร่นะฮะเอามาคู่ดูคู่ที่2นะครับ ทางบุนเดสลีกาเยอรมันเอาบวกวันนี้มาเป็นทีมรองนะครับสตุตการ์ดมาต่อเริ่มที่ราคาเสมอปป 0.575 นะครับเสมอถึงครึ่งลูกนะ อย่างสตุตการ์ดห้ามเสมอนะครับอย่างน้อยต้องชนะ 1 ลูกขึ้นไปเพื่อกินนะฮะวันนี้มาเป็นทีมเยือนด้วยโอ้โหก็น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับราคาสูงต่ำนี้เปิดมาถือว่าไม่เยอะนะครับ2กว่าถึง3นะครับสูงแรกเปิด 0.751 กับ 1 กว่าโอ้โหมีราคาให้เลือกคัดสรรมากมายเลยนะสำหรับในสูงแรกของคู่นี้นะฮะราคาอาจจะ บ่งบอกไปว่าควรจะเล่นที่ทีมต่อสตุตการ์ดนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยไปดูว่าทำไมสตุตการ์ดมาเป็นทีมต่อนะฮะ เอามาอีกคู่หนึ่งนะครับเวโรนากับโบโลญญาวันนี้ราคามาเริ่มเสมอกับปอปอแค่นั้นเองนะครับ 0.5 โผล่มานิดนึงแล้วก็จ่ายน้อยด้วยนะไม่รู้ว่าจะล่อเราไปทางไหนเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเวโรนาดูเป็นรองนะครับในส่วนของอันดับตารางคะแนนแต่ราคานี้เปิดมาน้อยมากนะครับโบโลญญามันโหดนะปีนี้ผมว่าราคาต่อมาน้อยเกินฟอร์มนะฮะสูงต่ำเต็มเกมนะครับถือว่าเปิดมาน้อยนะครับ1กว่ากับ2กว่าแค่นั้นเองนะฮะราคาเปิดสูงแรกที่ 0.575 แล้วก็1นะครับเน้นสูงแรกผมคิดว่าได้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูสถิติอะไรก็แล้วกันนะฮะมาดูราคาเริ่มคู่สุดท้ายนะครับปารีสเริ่มราคาเปิดที่ 1.5752 นะครับมาเป็นทีมเยือนด้วยนะชนะต้องชนะอย่างน้อย 2 ลูกขึ้นไปนะครับราคาจอดตอนนี้ไปทางปารีสแชงส์แมนนะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าทีมมันดูเหนือกว่านะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่สูงเต็มเกมนะครับสูงแรกเปิดมาถือว่าเยอะนะครับ1กว่าอย่างน้อยต้องยิง 2 ลูกขึ้นไปในครึ่งแรกนะฮะ แต่ผมจะเตือนนิดนึงนะว่าราคาปารีสแชงส์แมนเวลาเริ่มมาที่1กว่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจะผลาญเงินผมบ่อยมากๆเลยนะผมห่วงเรื่องราคานิดนึงนะครับแต่ในเรื่องของชื่อชั้นอะไรอ่ะผมยังชอบไปทางปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อ่ะลองไปดูนะครับว่ามีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับ2ทีมนี้นะฮะ อ่ะก็จบไปสำหรับราคานะครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์จากราคาแค่ว่าราคาเริ่มมาเท่าไหร่ส่วนมาแพงๆก็จะมีอาร์เซนอลนะครับกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่เหลือก็ปป 0.5 เสมออะไรกันประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ใช้ประโยชน์ในส่วนของ line up แล้วก็สถิติย้อนหลังกันต่อนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้อาร์เซนอลมาในแผน 4-3-3 นะครับหลังมีเทียนนี่นะครับเปลี่ยนตัวนิดนึงสำหรับแบ็คขวากาเบรียลโฮดิงแล้วก็ทางไว้นะครับซาลิบ้าแล้วก็ทาง ซาลิบ้ากับ เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนซาลิบ้ากับทางชินเซนโก้นะครับก็ไม่ได้ลงสนามอาจจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ต้องรอฟิตก่อนนะครับสำหรับแผงหลังอาร์เซนอลวันนี้ก็มีตัวหลักอยู่2ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่แบบไม่ค่อยได้ลงสนาม2ตัวนะครับน่าเป็นห่วงนิดนึงสำหรับแนวรับนะครับผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแรมส์เดียลส่วนในเรื่องของแนวรุกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเป็นสายโหดทั้งหมดเลยนะครับกรานิตชาก้าปาเตโอเรกาดนะครับมาตินเนลลี่กาเบียนเคซุสแล้วก็ทางขวาสุดเป็นบุคโยซาก้านะครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่ามาในสัดส่วนที่เกือบ 100% เหมือนกันนะครับหลัง4นะครับกลาง2แล้วก็แนวรุก4นะครับแล้วซูเลมาน่านะครับเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็ตัวรุกอีก3ตัวอย่างที่โอวันคอตนะครับซึ่งได้ลงสนามต่อเนื่องแล้วก็ทำผลงานดีด้วยนะครับแล้วก็กลางตัวรับพาวาดลาเวียนะครับ ต้องบอกเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่เหนียวทีมหนึ่งนะแต่อันดับตารางคะแนนปีนี้อยู่ท้ายๆเลยนะครับถ้าเทียบจากอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงส่วนเซาท์แฮมป์ตันมีแค่23คะแนนนะครับ ก็มีแรงจูงใจในส่วนของการเก็บแต้มกันต่อไปเพื่อหนีตกชั้นนะครับยังมีโอกาสอยู่นะถึงแม้ว่าจะริบหรี่นะครับตอนนี้แรงจูงใจทั้ง2ทีมนี้มันต่างกันนะครับอาร์เซนอลก็หนีนะครับเซาท์แฮมป์ตันก็ต้องรอดพ้นอันตรายโอ้โหผมคิดว่างานนี้จะเป็นงานหินสำหรับอาร์เซนอลนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจของเซาท์แฮมป์ตันนะผลงาน Head to Head นะครับส่วนใหญ่ยกให้อาร์เซนอลนะชนะไป11 ครั้งเสมอ7นะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันชนะ7ถือว่าไม่ธรรมดานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันที่บ้านเซาท์แฮมป์ตันเสมอไป1-1นะครับในปลายปีเดือนตุลาคมนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมาได้ด้วยนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันแล้วไปเล่นในบ้านอาร์เซนอลแพ้มา 3-0 นะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็บชัยของอาร์เซนอลนะครับช่วงหลังๆถือว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้อาร์เซนอลได้ดีนะฮะแต่ผลงานนี่สิผลงานนี่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไปรองนักนะฮะ ผลงานการเสียประตูยังมีต่อเนื่องนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันแพ้คริสตัลพาเลซ 0-2 นะครับแพ้ซิตี้ 1-4 นะครับแพ้เวสต์แฮม 1-0 เสมอกับทางสเปอร์ 3-3 แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 นะครับการยิงประตูไม่ค่อยมีแล้วก็เสียประตูอยู่เรื่อยเลยนะครับรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีนะถ้าดูจาก 5 นัดหลังนะครับกลับมาดูอาร์เซนอลนะครับมีแค่เป๋2นัดล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมลิเวอร์พูลเสมอมา 2-2 นะครับจึงทำให้เก็บได้แค่นัดละ1แต้มแล้วก็โดนแมนซิตี้ไล่จี้ตูดขึ้นมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นในบ้านผลงานดีมากเลยนะชนะลีด 4-1 นะครับชนะคริสตัลพาเลซ 4-1 โอ้โหแสดงว่าผลงานอาร์เซนอลในบ้านนี้ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่ดีนะฮะ ผลงานการเจอกันในส่วนของสถิติย้อนหลังนะครับส่วนใหญ่เกิดสูงแรกนะครับสูงเต็มเกมอาจจะมาในสัดส่วน 50-50 นะครับแนะนำหยอดไปที่สูงแรกก่อนนะแต่เต็มเกมนี้ผมอาจจะ ยั้งไว้ก่อนนะครับยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปหยอดไปเล่นเลยก็แล้วกันนะครับคู่นี้ถ้าดูจากสถิตินะมาตลอด 100% เลยนะครับหยอดไปสูงแรกได้นะครับมาดูผลงานอาร์เซนอลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมต่อแล้วก็มีแพ้ราคาบ้างนะครับก็ไม่แปลกเนาะเป็นทีมต่อเกือบทุกนัดเลยนะครับสูงแรกมาตลอดผลงานในบ้านถือว่าโอเคนะครับในลีกนะชนะตลอดเลยนะครับ 3-2 กับบอร์นมัธ 4-0 กับเอเวอร์ตันนะครับแต่ก็ไปเจอนอกลีกอย่างสปอร์ติ้งโปรตุเกสหรือว่าสปอร์ติ้งลิสบอน1-1 แล้วก็แพ้ราคามานะครับแล้ว2นัดหลังที่เล่นในบ้านนะครับถล่มพาเลซ 4-1 ถล่มลีด 4-1 นะครับผลงานอาร์เซนอลในบ้านถือว่าไว้ใจได้เลยนะฮะเรามาดูกันทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับใน 4-5 นัดหลังนี้ก็คือแพ้ 4 เสมอ 1 นะครับชนะราคา 1 แล้วก็แพ้ราคา 4 ดูไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ผลงานการเยือนนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะส่วนใหญ่นะครับจะแพ้กับเสมอนะครับทำได้ดีสุดคือเสมอกับแมนยู0-0 ซึ่งวันนั้นแมนยูโดนใบแดงด้วยนะครับที่เหลือก็แพ้นะครับชนะเชลซีแค่นั้นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีปีนี้มันผลงานไม่ดีจริงๆนะครับเอาง่ายๆก็คือไว้ใจเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงในนัดนี้นะไม่ใช่ว่าห่วงอาร์เซนอลจะแพ้นะครับผมห่วงเลยว่าอาร์เซนอลจะยิงถึง2หรือเปล่านะครับแต่ดูจากการจัดแผนนะครับผมคิดว่ามีดีอยู่ที่จะเก็บ 3 แต้มนะครับแต่ว่าจะมีดีพอที่จะถล่มไหมเพราะว่ายังมีความน่าเป็นห่วงในเรื่องของแผงหลังนะครับซึ่งใช้ตัวสำรอง2ตัวที่เหลือเป็นตัวหลักนะครับตัวหลักหมดเลยแต่ก็มีตัวสำรองอยู่แค่2ตัวนะครับคำว่าเข้าขากันจะมีหรือเปล่านะครับถ้าหลังเป๋เนี่ยหน้าก็เป๋เป็นเหมือนกันนะครับสมมุติว่าถ้าหลังรั่วกองหน้าก็จะเล่นแบบไม่สะดวกเหมือนทุกครั้งใช่ไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกมรับอาจจะส่งผลต่อแนวรุกตรงนี้ ผมคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ เกิดสกอร์ชนะแต่อาจจะไม่ขาดนะครับยิ่งราคาเปิดมาแบบนี้ผมเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเปิดมาแพงเกินไปสำหรับความมั่นใจอาร์เซนอลในตอนนี้แล้วบวกกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่มีแรงจูงใจต้องการแต้มหรือว่าหวังเสมอผมคิดว่าเซาท์แฮมป์ตันหวังเสมอนะการที่อาร์เซนอลจะถล่มอาจจะเป็นเรื่องยากกันหน่อยแล้วก็มีนักเตะอดีตนักเตะของอาร์เซนอลก็อาจจะอยากยิงทีมตัวเองอย่างทีโอวอลคอตนะครับแล้วก็ตอนนี้ฟอร์มก็กำลังดีเลยนะครับผมว่าแนวรุกเซาท์แฮมป์ตันก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะระวังกันหน่อยนะครับคู่นี้นะผมดูจากอาร์เซนอลยังไม่ 100% นะครับในส่วนของแนวรับผมก็อาจจะคิดว่าจะไม่ถล่มนะครับแต่เรื่องเก็บชัยได้อาจจะเก็บชัยได้อาจจะเก็บในสกอร์ที่ไม่ขาดนะครับคู่นี้นะผมเรื่องเต็งอ่ะผมจะแนะนำไปทางทีมรองเซาท์แฮมป์ตันเพราะว่าราคาเปิดมาแพงไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันน่าจะหวังเสมอนะครับคิดว่าอาร์เซนอลถ้าชนะอาจจะชนะไม่ขาดนะผมว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้ตายแน่นอนนะครับ แล้วก็สกอร์สูงต่ำนี่ผมแนะนำแค่สูงแรกนะครับน่าจะเปิดเกมหน้าเปิดหน้าเกมใส่กันสูงแรกในครึ่งแรกนะครับน่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรกมาอยู่ไม่เจ้าก็กินนะครับราคาเปิดมา1นะก็เล่นไปที่สูงแรกกับรองเซาแฮมตันนะครับเอามาคู่ที่2นะครับเอาบวกกับสตุตการ์ดนะครับมาดูอันดับตารางคะแนนกันก่อนอันนี้น่าสนใจมากเนื่องจากเอาบวกมี29คะแนนนะครับอยู่อันดับ14ส่วนสตุตการ์ดมี24คะแนนอยู่อันดับ16นะครับอยู่ในโซนอันตรายซึ่งถ้าเก็บ3แต้มในวันนี้ก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับทางโบคุมนะครับเป็น27คะแนนนะครับดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วเห็นแรงจูงใจชัดเจนเลยว่าสตุตการ์ดต้องการ3แต้มนะครับแล้ววันนี้มาในแผนบุกเลยนะครับ 3-4-2-1 นะครับส่วนทางเอาบวกมาในแผนเดิม 4-4-2 นะครับก็แต่มีความเสียเปรียบนิดนึงสำหรับสตุตการ์ดก็คือได้เล่นนอกบ้านนะครับ มาดูผลงานการเจอกันนะครับถือว่าสู้กันมันเลยนะเกมออกได้3หน้านะครับชนะกันไปทีมละ9ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับนัดล่าสุดไปเล่นที่บ้านสตุตการ์ดชนะไปได้2-1นะครับในปลายปีก่อนเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเลยบอกเลยว่า ก็จะเป็นการแก้แค้นของเอาบวกกันบ้างนะครับแรงแก้แค้นมีไปที่เอาบวกนะครับส่วนแรงจูงใจคะแนนไปทางสตุตการ์ดนะครับส่วนใหญ่การเจอกันเกิดสูงเต็มเกมนะครับสกอร์นี่มาแบบ โอ้โหทะลุเพดานเลยนะทะลุเพดานเกินเลย3นะครับแต่วันนี้แปลกนิดนึงที่ราคาเปิดมาแค่2กว่านะครับถ้าดูจาก 4-5 นัดที่เขาเจอกันนะสมควรจะเล่นสูงนะครับยิ่งเป็นบอลเยอรมันนี่อยากให้เล่นสูงมากๆเลยนะครับแต่ย้อนกลับมาดูในผลงานของเอาบวกนะครับไม่ดีเลยนะครับเสมอกับแพ้นะครับแพ้3เสมอ2ล่าสุดแพ้ไลป์ซิก 3-2 นะครับแต่ก็ยิงไลป์ซิกได้2ลูกเลยนะ ชนะแพ้ทางโคโลนมา 1-3 นะครับจากการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเสมอวอล์ฟบวก 2-2 นะครับเสมอชาวเก้ 1-1 แล้วก็แพ้บาเยิร์น5-3 นะครับส่วนใหญ่ก็ผลงานไม่ดีก็เพราะว่าเจอทีมใหญ่นะครับ2ครั้งนะเรามาดูกันทางสตุตการ์ดกันบ้างนะครับไม่ธรรมดาเสมอดอร์ทมุนด์มา 3-3 นะครับในนัดล่าสุดแล้วก็ชนะโบคุม 2-3 นะครับแล้วก็ชนะเนิร์นแบก 0-1 แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน 3-0 จากการเยือนนะครับแล้วก็ชนะทาง ไฮเดนแฮมมา2-0 ถ้าดูจาก5นัดนี้สตุตการ์ดดูเหนือกว่านะครับ ดูอีกนิดนึงนะครับ ในสถิติย้อนหลังนะ ส่วนใหญ่เกิดสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับคู่นี้บอลเยอรมันน่าจะหยอดได้สำหรับเรื่องสกอร์นะครับยิ่งเป็นทีมเล็กๆเจอกันให้ผมว่าเปิดหน้าบุกใส่กันชัวร์นะครับหยอดสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับในส่วนของเรื่องเต็งผมขอดูเอาบวกกันหน่อยผลงานในช่วงหลังๆที่ผ่านมาแพ้สกอร์2ครั้งเสมอ1ครั้งชนะ1ครั้งนะครับก็คือชนะได้นัดเดียวที่ไปเจอกับเซนต์กันเลนทีมนอกลีกนะครับส่วนผลงานในลีกในบ้านนอกบ้านดูไม่ดีเลยนะครับไว้ใจไม่ค่อยได้นะสำหรับเอาบวกในช่วงหลังๆที่ผ่านมาผลงานในบ้านนะครับล่าสุดก็แพ้โคโลน 1-3 นะครับที่เหลือเก็บชัยได้หมดเลยแสดงว่าผลงานในบ้านของเอาบวกนี้โอเคอยู่นะครับ ชนะเกือบตลอดนะก็แต่เป็นการชนะที่แบบไม่ขาดนะครับยังไว้ใจได้อยู่สำหรับเอาบวกในบ้านนะครับเรามาดูกันทางสตุตการ์ดกันบ้างนะครับสตุตการ์ดผลงานช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ3นัดล่าสุดนี้ชนะกับเสมอนะครับในส่วนของสกอร์แล้วนัดล่าสุดนี้น่าสนใจมากเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ชนะราคาไปด้วยนะครับรู้สึกว่าเป็นทีมทำเงิน3นัดติดแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงของการเป็นทีมเยือนนะครับ2นัดล่าสุดเก็บความมั่นใจมาได้นะครับชนะเนิร์นแบกกับโบคุมแต่ก่อนหน้านั้นนี่ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับแพ้ยูเนียนเบอร์ลินเสมอแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ยันชาวเก้ไฟบวกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าความมั่นใจมันเป็นส่วนสำคัญของสตุตการ์ดในตอนนี้นะครับและก็แรงจูงใจด้วยเห็นไหมครับ2นัดล่าสุดพวกเขาคว้าชัยนะครับผมว่าตอนนี้ ถ้าเทียบกับฟอร์มของเอาบวกสตุตการ์ดน่าเล่นนะครับบวกกับแรงจูงใจของสตุตการ์ดตอนนี้ที่ต้องการ3แต้มเป็นอย่างสูง คิดว่าโมเมนตัมทางบวกจะไปทางทีมเยือนสตุตการ์ดนะครับคู่นี้อาจจะเลือกไม่ยากนะผมจะไปที่สตุตการ์ดนะครับแล้วก็ วันนี้มาเป็นทีมต่อเลยนะสตุตการ์ดสูงเต็มเกมสูงครึ่งแรกนะครับคู่นี้วิเคราะห์เร็วเลยนะเพราะว่ามันเห็นได้ชัดนะฮะมาคู่ที่3เวโรนากับโบโลญญานะครับถ้าพูดถึงความโหดผมยกให้โบโลญญานะฤดูกาลนี้อยู่อันดับ8มี14คะแนนนะครับส่วนทางเฮสเวโรนานะครับมี23คะแนนนะครับอยู่อันดับ18ถ้าได้3แต้มในนี้ก็จะมีสกอร์ที่เสมอกับทางสเปเชียนะครับถ้าดูจากแรงจูงใจยกให้ทางเวโรนานะครับเพราะว่าต้องหนีตกชั้นเองส่วนโบโลญญาก็สบายๆนะครับเวโรนาวันนี้ก็มาในแผนบุกใส่เลยนะครับ 3-4-2-1 หลังชนฝาต้องการ3แต้มนะครับรู้สึกว่าน่าเล่นอยู่นะถ้าดูจากแผนที่เขาจัดมาส่วนโบโลญญานะครับมาในแผน 4-1-4-1 นะครับน่าจะเป็นแผนเก่งของพวกเขา แล้วก็ ตัวนักเตะของพวกเขาก็ถือว่ามีความเหนือชั้นกว่านิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าโบโลญญาเหนือกว่าในเรื่องของรูปทีมนะครับรูปทีมและรูปเกมแล้วก็ หลายๆอย่างเลยนะอันดับตารางคะแนนด้วยนะครับแต่ว่าแรงจูงใจมันยังไม่เท่าเวโรนานะครับจากการเจอกันโบโลญญาเหนือกว่านะชนะไป7ครั้งเสมอ5แล้วก็เวโรนาชนะ3ครั้งนะครับส่วนใหญ่การเล่นในบ้านเวโรนาถือว่าเวโรนาทำผลงานได้ดีเลยนะดูก่อน โอเวโรนาเล่นในบ้านนี้ถือว่าดีเลยนะครับเวลาเจอโบโลญญาไม่เสมอก็ชนะถือว่าโอเคเลยนะครับสถิตินี้ส่วนโบโลญญาก็ง่ายๆเลยนะเก็บชัยได้มากกว่านะครับสถิติหลายอย่างจึงดีกว่าแค่นั้นเองนะฮะมาดูผลงานกันบ้างนะครับนัดล่าสุดเวโรนาเสมอนาโปลีมา 0-0 นะครับชนะซาซูโร่ 2-1 นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้ยูเวนตุสแพ้ซัมโดเรียนะครับเสมอมอนซาส่วนโบโลญญายังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับใน5นัดนี้เสมอ3ชนะ2นะครับล่าสุดเสมอมิลาน 1-1 นะครับชนะอตาลันตา 0-2 ชนะอูดิเนเซ่ 3-0 นะครับเราเสมอซาเลร์นิตาน่าเสมอลาซิโอ0-0นะครับเจอทีมใหญ่พวกเขาเสมอนะครับเจอกลางตารางไงก็พวกเขาก็เก็บชัยมาได้นะครับ พูดถึงโมเมนตัมในเรื่องของรูปเกมแล้วก็การเก็บชัยยกให้ทางโบโลญญานะครับแต่วันนี้ราคาทำไมเปิดมาน้อยยิ่งเป็นบอลอิตาลีนี่ผมปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าบอลอิตาลีเนี่ยมันพลิกแพลงตลอดเลยนะฮะก็ต้องมาดูในสถิติย้อนหลังนะครับสูงแรกพอจะนำทางไปเล่นได้นะครับมันจะสัดส่วน90กับ10นะครับสูงแรกหยอดได้นะครับแต่เต็มเกมยังไม่แนะนำนะฮะเรามาดูทางเวโรนานะครับผลงานใน 4-5 นัดนี้ก็ล่าสุดชนะราคามา2ครั้งนะครับแล้วก็ชนะสกอร์1ครั้งเสมอ1ครั้งกับนาโปลีนะครับผลงานในบ้านถือว่า โอเคเลยนะครับเจอทีมใหญ่อย่างฟิออแพ้มา 0-3 ที่เหลือก็เก็บชัยกับเสมอมาได้นะครับอย่างชนะซาซอโลมอนซาซาเลตาน่าเสมอลาซิโอชนะเลเช่ชนะเครโมเนเซ่ ช่วงหลังๆในบ้านเวโรนาน่ากลัวเลยนะฮะเรามาดูผลงานของโบโลญญานะครับก็ถือว่ายังเป็นทีมโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับในบ้านนอกบ้านเก็บชัยนะครับแพ้ราคา1ครั้งนะครับกับซาเลตาน่ากับการเสมอนะ ชนะกับเสมอนะครับแล้วก็ มีส่วนดีเยอะกว่าทางเวโรนาเลยนะครับแค่วันนี้มาเป็นทีมเยือนผลงานการเยือนใน 4-5 นัดหลังนะครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับแพ้ให้กับโตริโนเองโอ้ต้องบอกเลยว่าโบโลญญายังถือว่าเป็นทีมที่โหดอยู่นะครับ กลับมาดูราคานะกลับมาดูราคาผมว่าโบโลญญาควรจะต่อเยอะกว่านี้นะครับเห็นไหมครับราคามันแปลกๆสำหรับผลตั้งแต่ดูราคาครั้งแรกแล้วนะครับมาในเสมอกับปปนะครับเสมอกับปปมี 0.5 หยอดมาให้ดูอีกนิดนึง ถ้าดูจากสถิติโดยรวมนะผมว่าโบโลญญาเหนือกว่าแต่กลับมาดูราคาไม่น่าเล่นแล้วนะครับเหมือนโต๊ะจะล่อเราไปเล่นโบโลญญาหรือแบบว่าต่อขอแค่1ลูกก็ได้กินกันแล้วคู่นี้ผมว่าพอป่าลงไปที่โบโลญญาแน่นอนนะครับอันนี้พะวงเรื่องราคานะถ้าพูดถึงความได้เปรียบก็อาจจะไม่ได้เปรียบอะไรกันเยอะนะครับก็อาจจะเชื่อในส่วนของแรงจูงใจเวโรนากันด้วยนะครับพะวงราคาแบบนี้ผมว่าท้าราคาไปเลยนะครับขอรองไปที่เวโรนาเจ้าบ้านนะครับแล้วก็สูงครึ่งแรกหยอดเข้าไปด้วยนะฮะมาคู่สุดท้ายนะครับมีความแตกต่างเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเองเจอร์อยู่ท้ายตารางนะครับอันดับที่20มีแค่14คะแนนแรงจูงใจอะไรก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับน่าจะ เก็บกระเป๋าพร้อมจะตกชั้นไปแล้วนะครับส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็นำห่างไปแล้วนำห่างมักเซยอันดับ2ไปตั้งหลายคะแนนเลยนะถามว่าความต้องการของพวกเขามีไหมไม่น่าจะมีแล้วนะสำหรับผมนะครับ เอาง่ายๆนะถ้าเล่นกับทีมใหญ่แล้วก็คะแนนนำห่างแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ไหนๆก็เอามาวิเคราะห์แล้วผมขอไปดูก่อนว่าจัดแผนมาแบบไหนนะครับแองเจอร์ก็น่าจะเปิดหน้าบุกนะครับ 3-5-2 ส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับน่าใช้เลโอเมสซี่แล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับกลางมีฮาคิมี่นะครับลุยส์นะครับเวรัตติวิตินยาแล้วก็เมนเดสนะครับหลังมีเปเรล่ามาควินฮอสแล้วก็เซอร์จิโอรามอสดานาโรมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับก็รู้สึกว่าเป็นแผนเดิมๆของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในตอนนี้นะครับดูจากนักเตะอะไรแล้วก็ ยกให้ปารีสนะฮะ จากการเจอกันนะครับส่วนใหญ่ปารีสจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ16 ครั้งเสมอ 1 ครั้งเองนะครับแล้วก็แองเจิลไม่เคยชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสกอร์ก็มีผิดหวังบ้างอย่างไม่ขาดนะครับชนะไม่ขาดแล้วก็ บางครั้งก็ขาดก็คือขาดลอยเลยแบบ 6-0 4-1 5-0 4-0 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็มีสถิติบางนัดที่ปารีสชนะไม่ขาดโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่า 50-50 นะครับสำหรับในราคาที่เปิดมา1กว่าประมาณนี้นะฮะ แต่ผลงานรู้สึกว่าชนะขาดมา2นัดนะครับชนะลอง 3-1 ชนะนี้ 0-2 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นแพ้ลียงกับแรนส์มานะครับชนะเบรส 1-2 ถือว่าไว้ใจฟอร์มปารีสได้ไหมก็ยังไม่ค่อยได้นะครับแต่วันนี้ถ้าดูจากระดับทีมแล้วไปเจอกับแองเจิลที่ผลงานย่ำแย่ที่สุดในลีกก็น่าจะชนะแบบสบายๆนะครับ เรามาดูทาง แองเจอร์นะครับแพ้แคลมงฟุตมา 2-1 นะครับชนะลิวคะแนนเอง 1-0 เสมอนิส 1-1 นะครับแล้วก็ แพ้ลอง 3-0 แล้วก็ชนะแพ้ตูลูส 0-2 นะครับโดยรวมก็ดูไม่ดีแค่นั้นเองนะฮะ ผมขอดูนิดนึงนะครับว่า ปารีสนัดหน้าไปเล่นที่ไหน ผลงานการเจอกันส่วนใหญ่สูงแรกมานะครับสูงเต็มเกมก็มาเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะ safe safe นะผมแนะนำให้เล่นส่วนของสกอร์นะครับ ส่วนเรื่องเต็งผมพะวงราคานิดนึงนะ เอามาดูผลงานของ อองแซก่อนนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีนะครับก็แพ้บ้างชนะบ้างผลงานไม่เสถียรนะครับไว้ใจไม่ได้ส่วนทางปารีสผลงานการเยือนส่วนใหญ่จะแพ้ราคานะครับแต่ก็ชนะสกอร์นะแต่แพ้ราคานะครับแพ้กับทางแบรสนะครับโมนาโกโอลิมปิกมาร์เซย์ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นทีมที่ทีมใหญ่นะครับซึ่งแรงจูงใจปารีสบางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่เจอกับทีมท้ายตารางกลางตารางก็รู้สึกว่าเก็บชัยในสกอร์ที่ขาดได้นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนนะครับยังไว้ใจได้อยู่นะสำหรับปารีส นัดหน้าไปเจอกับรอลียองนะครับก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็น งานหนักอะไรมากมายนะครับอ่ะตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าจะรองคงไม่ไหวนะครับยิ่งดูจากอันดับตารางคะแนนเนี่ย คิดว่าไม่น่ารอดนะสำหรับแองเจอร์นะครับ มี2สถิติที่ปารีสเจอกับแองเจอร์และเกิดขึ้นก็คือชนะครับชนะ1ชนะไม่ขาด2ชนะขาดแบบขาดมากๆเลยนะก็เสี่ยงดวงกันไปนะครับถามว่าถ้าจะเสี่ยงดวงไปตรงไหนจะได้เปรียบสุดแนะนำเสี่ยงดวงไปที่ทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วแนะนำเล่นในสกอร์นะครับสูงแรกกับสูงเต็มเกมอันนี้น่าจะดีที่สุดมากกว่าเต็งนะฮะเอาสรุปท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับคู่แรกอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับราคาเปิดถือว่ามาสูงนะครับในวันนี้2กว่าแล้วบวกกับ สิ่งที่เป็นจุดด้อยของอาร์เซนอลในตอนนี้ก็คือความกดดันนะครับแล้วก็ตัวนักเตะตัวหลักบาดเจ็บในส่วนของแนวรับนะครับถ้าแนวรับเล่นแย่แนวรุกก็จะเล่นแบบไม่สบายใจเหมือนในทุกๆนัดนะครับก็อาจจะต้องลงมาช่วยกันรับนะแต่ส่วนใหญ่นักเตะอาร์เซนอลปีกซ้ายปีกขวาก็ลงมาช่วยรับแบ็กซ้ายแบ็กขวาอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้สามัคคีกันมากนะฮะ ถ้ามาเกมรุกมาตั้งรับกันเยอะก็อาจจะทำให้การเกิดสกอร์มีเปอร์เซ็นต์น้อยลงนะครับแล้วบวกกับเซาท์แฮมป์ตันผมว่าเราแรงจูงใจของเซาท์แฮมป์ตันหวังเสมอนะครับและเป็นทีมที่เหนียวด้วยแล้วเกมรุกของพวกเขาก็ยังมีทีเด็ดอยู่ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะยิงอาร์เซนอลได้สักหนึ่งลูกนะครับแต่อาจจะไม่ถึงกับเก็บชัยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันมาหวังเสมอแบบนี้อาร์เซนอลเป๋แบบนี้ผมคิดว่ารองดีกว่านะครับเล่นรองเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ สูงครึ่งแรกนะครับ คู่2เอาบวกกับสตุตการ์ดคู่นี้ผมไม่คิดเยอะนะสตุตการ์ดสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับคู่3เวโรนาโบโลญญาคู่นี้ผมต้องบอกเลยว่าความโหดผมชอบโบโลญญานะในฤดูกาลนี้เล่นดีจริงๆนะครับแต่ ตอนนี้แรงจูงใจผมยกให้เวโรนาผลงานเวโรนาในบ้านเวลาเจอโบโลญญาก็เล่นดีด้วยนะครับแล้วสกอร์เปิดมาแปลกด้วยยิ่งเป็นบอลอิตาลีผมไม่ไว้ใจนะครับคู่นี้ขอไปที่เจ้าบ้านเวโรนานะครับแล้วก็หยอดสูงแรกเข้าไปด้วยคู่สุดท้ายอองแซกับปารีสนะครับต้องบอกเลยว่าสถิติปารีสเจอกับอองแซนี้จะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่การชนะมี2แบบคือชนะไม่ขาดกับชนะขาดลอยไปเลยนะครับ ราคาเปิดมา 1.75 ก็ 50-50 นะครับว่าจะมาในรูปแบบการชนะแบบไหน แล้วก็ถ้าจะแนะนำให้เสี่ยงผมก็คงไม่เสี่ยงไปที่อองแซครับผมเสี่ยงไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงดีกว่านะครับวัดใจไปเลยนะแล้วก็แนะนำไปเล่นที่สูงแรกสูงตามเกมเข้าไปด้วยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังนะครับแล้วก็หากใคร ต้องการรับบิลนะครับไปพิจารณาเพิ่มเติมในทุกๆคืนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับ @b007 แล้วก็ฝากติดตาม ดูบอลนอนกิน V1 Facebook Page กันด้วยนะครับ ยังไงวันเสาร์มีฟุตบอลแน่นอนนะครับมาพูดคุยและวิเคราะห์ฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ